นะครับเป็นปีแห่งการฟื้นฟูนะครับพระเจ้าบอกว่าจะให้ แก่ผู้ที่เชื่อพระเจ้า มากกว่าที่เรา คิดที่เราฝันถึง เพราะงั้นท่านคุณสุนทรคุณจุ๊บก็วันนี้นะครับผมมั่นใจว่าแกลเลอรี่แห่งนี้นะครับจะเป็นแกลเลอรี่ประสบความสำเร็จ นะครับที่พระพระผู้เป็นเจ้าอวยพรนะครับเพราะทั้งสองท่านเนี่ย มีความพร้อมนะครับ ทั้ง จิตใจที่ดีงามนะครับรับใช้พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ ฝีมือนะครับ ใน การทำ อาร์ตการเขียนทั้งหมดเนี่ยนะฮะเป็นจิตใจที่สวยงามนะครับ ผมคิดว่า พระเจ้าจะอวยพรมากมายนะครับให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ จะเป็นกิจการที่ได้รับพระพรนะครับแก่ทั้งครอบครัวนะครับ แล้วก็จะเป็นพระพรแก่ผู้อื่นด้วยนะครับ วันนี้ น้องๆนักเรียนที่มารับทุนการศึกษานะครับผมคิดว่า เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับพระพรไปด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับก็ขอพระพุทธเจ้าอวยพร ให้แกลเลอรี่แห่งนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับ ได้เป็นพระพรแก่ผู้อื่นด้วยนะครับขอทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับขอได้รับพระพรเช่นเดียวกันนะครับพระพุทธเจ้าอวยพรครับขอบคุณมากครับ